สวัสดีครับสวัสดีคุณพินนะครับคุณดาวรุ่งนะครับคุณมารวยนะครับ คุณกัน นะครับ คุณมนัสคุณทัดดาวคุณดวงมณีนะครับคุณสุภกรนะครับ คุณพิมพวันคุณเลียวดีคุณพินนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าผู้ใดเขามาแล้วพี่น้องนะครับขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัว <laughs> ขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะ นะครับขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะ เก้าอี้พี่น้องเก้าอี้เก้าอี้นะครับ <laughs> จักเป็นยังมาถามหาแต่เก้าอี้ <laughs> ก็ดังอยู่นั่นเด้นั่นเด้ว่ะ สวัสดีครับคุณบัวผันนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคุณเจ้าคุณนะครับ <coughs> สวัสดีด้วยจ้า สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกๆคนนะผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีตอนนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสวัสดีตอนนี้เลยนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีจ้า <laughs> พบเจอกันนะครับ นะวันนี้วันที่11นะทุกคน วันนี้วันที่11นะครับถ้าพูดถึงเรื่องรัฐบาลเนาะเรานะครับถ้าพูดถึงเรื่องรัฐบาลนะครับผมฟันเข้าไปแล้ว3งวดติดนะทุกคนเนาะผมฟันเข้าไปแล้ว3งวดติดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นต่องวดนี้นะครับมาลุ้นต่องวดนี้ว่าจะเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวผมจะฟันให้ตัวเดียวนะครับแต่ นะครับ แต่วันนี้ผมจะให้เลข3ตัวไปก่อนนะให้ทุกคนไปตัดเล่นหรือถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ ถ้าชอบก็เล่นนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ บางคนจะรอตัวฟันก็รอตัวฟันก่อน เลขดังใช่ว่าจะไม่ออกนะครับทุกคนเนาะก็ตามโชคตามดวงเข้าคือกันนะครับ แล้วเลขดังก็มีสิทธิ์ไม่ออกเช่นกันนะครับ มักบ่มักนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงเฮานำนะครับบางคนชอบนะครับไปซื้อบ่ทันนะครับเลขออกนะครับเลขออกตัวที่เฮา สิไปซื้อนะครับก็เสียดายไปแต่ถ้าออกเลขแต่ถ้าเลขมันไม่ออกนะครับตรงตามที่เราไปซื้อนะครับ มัน ก็ดีไปพี่น้องนะครับ <laughs> ครับมินบุรีนะครับมินบุรีก็มานะครับ479นะครับ7902นะครับ จากพะเยานะครับพะเยาลำปาง85ดังมากเลยอ่ะสรุปแล้วกันนะครับ855 ด้านล่างนะทุกคน ตอนนี้ผมไลฟ์สดไปได้ 20 นาทีนะครับ ด้านล่างนะครับ @toeyhd นะครับนะแวะมาบอกจากหน่อยนะครับ @toeyhd นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วได้อะไรนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วได้อะไรนะครับหนึ่งนะครับ ทุกคนจะได้เลขลับนะ ทุกคนจะได้เลขลับหรือสูตรลับนั่นเองนะครับ ผมจะส่งให้เฉพาะในกลุ่มนะ ใครที่เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปที่หลังมูนะครับ ถามเอาเด้อเดี๋ยวผมจะลงให้อีกเทียจะมีแอดมินคอยลงให้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวฟัน ตัวเจาะ3ตัวนะครับ ตัวเจาะ3ตัวตัวฟันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ แล้วก็เลขลับตอนนี้ผมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขลับเนาะสายด่วนนะครับ สายด่วนใช่ทุกคนสายด่วนที่สำคัญเลยนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วทุกคนจะได้สายด่วนนะครับ สายด่วนจะมาวันที่ 15 ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ สายด่วน5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ รอได้เลยนะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มแล้วไม่มีตกหล่นนะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ เข้าไปในไลน์นะพิมพ์เพิ่ม ฟาวอลไลน์นะครับ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะครับ เข้าไปในไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์ @toey นะครับ เข้าไปแล้วก็พิมพ์เพิ่มเพื่อน @toey นะครับ แอดมินจะคอยบริการทุกท่านอยู่ นะ โอเคว่าพี่น้องนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเนาะ โอเคนะ ตามนั้นเลยทุกคนตามนั้นเลย โอเคทุกคนนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะ9นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก9นะทุกคนนะครับ รัฐบาล3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ ดูให้จบนะทุกคน เบิ้งให้จบเบิ้งให้เมิดนะพี่น้องนะครับนะ3ตัวนะครับ ไม่ใช่2ตัวนะ16 พฤษภานะครับ16 พฤษภาตัวแรก9นะครับ ตัว2นะครับ ตัว2 5นะครับ นะ เลข3ตัวนะครับ ย้ำนะทุกคนนี่คือเลข3ตัวนะครับ ถ้าทุกคน อยากเอาไปตัดเล่นก็ไปตัดได้นะครับ เอาไปตัดเล่นนะครับ ตัดเล่นได้นะครับ หรือจะเล่น3ตัวเลยก็ได้นะ ใครนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับสำหรับใครที่ต้องการห้องซื้อนะครับ ลาวน้อยนะบาท95บิลแรกลดเลย 10% นะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างไปเลยพี่น้องนะครับ แจ้งเขานะครับว่ามาจากผมนะครับ แจ้งเขานะครับว่ามาจากอาจารย์เต้ยนะครับ แจ้งแอดมินเลยนะ957นะครับ 957 นะครับ 957 ถ้าชอบก็ซื้อนะครับ ไม่ชอบผ่านได้นะครับ ใครที่ชอบหรือว่าเลขมันคือนะครับขันโมบันๆนะขันเลขมันคือนะครับแคปไปเลยพี่น้องนะครับขันเลขคือแคปไปเลยนะครับ แต่ขันเลขบ่คือนะ ถ้าเลขไม่คือเลื่อนผ่านได้นะครับ ถ้าเลขไม่คือนะครับ ถ้าเลขขันเลขบ่คือนะพี่น้องเนาะเลขบ่คือนะครับ เลขบ่มักนะครับ เลื่อนผ่านได้นะทุกคนนะครับ 957 นะครับ ตัดเล่นได้ตัดนะ ตัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะตัดอย่างนี้ก็ได้นะ ตัดอย่างซี่ก็ได้นะครับ หรือตัดอย่างซี่ก็ได้ อันนี้คือนะครับ เลข3ตัวผมให้แค่ชุดเดียวนะครับ ตัดเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ นี่คือเลขในซองนะครับ หรือตัดเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัดอย่างซี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่น้อง แล้วแต่มักนะครับ ถ้าตัดเล่นแล้วเลขมันสวยนะครับ ตัดเล่นแล้วเลขมันมักเลขที่ทุกคนมักนะครับนะ เลขที่เขามักอยู่แล้วนะครับ ตัดเล่น นะครับชอบตัวไหนตัดเล่นหรือจะเล่น3ตัวอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคเนาะทุกคนนะครับ นับ1ถึง5แคปไว้เลยนะครับ นับ1ถึง5แคปไว้เลยนะครับ 1 2 3 4 5โอเคครับ